ก็คือยังใช้ตัวนี้มาตลอดเบลอรูขุมขนจริงแล้วมันจะขาวอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวชมพูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ กลิ่นสีนี้หนึ่งสอง อันยอง สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากทุกคน วันนี้เรามาอัปเดต everyday look ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ เย้ ก็จะได้ลุคนี้นะทุกคนมีความชมพูแดงๆ หวานๆนะคะ วันนี้เป็นสาวหวานให้ทุกคนได้ดู ก็จะมีอัปเดตพวกเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังใช้ของเดิมๆอยู่นะทุกคน เทคนิคการแต่งหน้าครั้งนี้ก็คือไม่ยากเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้มือในการแต่งหน้านะคะ ใครไม่มีแปรงก็สามารถแต่งตามได้นะคะ ที่เราหายไปไม่ได้ค่อยทำ YouTube เลยเพราะว่าตอนนี้เราเป็นศิลปินอยู่ค่ายเพลงไทยเรคคอร์ด ก็ stage name ของเราชื่อว่ามาริสานะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นดีๆของทุกคนอีกเช่นเคยนะ อยู่กับวง Triad นะคะ ซึ่งมีสามคนนั่นเองก็คือน้องแผ่นเพลงแล้วก็พี่มิกินั่นเอง ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มีเพลงเดบิวต์ซิงเกิลแรกของพวกเราแล้วนะ ชื่อว่าเพลง How Night นั่นเอง ทุกคนสามารถไปฟังได้นะคะใน YouTube แต่สิว่าตอนนี้เรากำลังทำซิงเกิลที่สองอยู่นะคะ จะเป็นเพลงแบบไหนทุกคนสามารถติดตามได้ที่ TikTok ไอ จี Triad official ก็เรามี challenge เต้นใน TikTok ด้วยนะทุกคน ชื่อว่า Harmonize Challenge เต้นแล้วก็อย่าลืมแท็กมาให้ดูด้วยนะคะ โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่า let's go เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็คือสกินแคร์นั่นเองนี่ ก็คือยังใช้ตัวนี้มาตลอดหลายปี ยังไม่เปลี่ยนใจนะคะ เทไปเลย เป็นน้ำเห็นไหมทุกคน เป็นน้ำตก นี่ก็คือชัดเจนมากว่าเป็นรอยสิวนะคะ ยังมีรอยดำรอยแดงอยู่อุ้ยหน้าเป็นรอย เพราะอะไร เพราะว่าเพิ่งตื่นได้สักพักหนึ่ง <laughs> เขินจัง โอเค ไปต่อกันที่เซรั่มนะคะ นี่ จริงๆเราใช้เซรั่มของอีกอันหนึ่งอยู่ก็คืออันนี้นะคะ แต่ว่าน้องเขาหมด แล้วก็เลยยังไม่ได้ซื้อใหม่ ก็เลยซื้ออันนี้ในเซเว่นมาใช้แทนก่อน เขาบอกว่าช่วยลดเลือนจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ด้วย เขาเขียนว่าภายในสามวัน รู้สึกว่าใช้ของกันนี้อันนี้เรารู้สึกว่าหน้าขาวขึ้นนะคะ เนื้อมันก็จะใสๆข้นๆนิดหน่อย ต่อกันที่ primer นะคะ อันนี้ของ Intuit นะคะ พอมาใช้รู้สึกว่ามันช่วยแบบทำให้หน้าเรียบเนียนขึ้นอะแบบเบลอรูขุมขนจริง และนี้ก็ถูกและดีนะทุกคนเราไปซื้อที่ไหนนะ ที่บิวเทียม แล้วตอนนั้นมันกำลังลดหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วตอนเนี้ยหลอดแรกก็ยังไม่หมด เห็นไหม หน้ามันก็จะแบบเบลอช่วงแบบรอยแดงรอยดำได้หนึ่งระดับนะ หน้าดูตื่นขึ้นมานิดนึงหรือยัง แต่ว่าใต้ตาคือยังไงก็ไม่ตื่นเนาะ มาต่อกันที่ครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของป๊าป๊าเราเองทุกคน เค ทรี นะคะ ก็คือเราอะชอบมากๆ ตั้งแต่เราใช้อันนี้ของป๊า เราก็ไม่ใช้แบรนด์อื่นอีกเลย Amazing มากๆ แล้วมันก็เขียนว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ในปริมาณ สามสิบ กรัม หลอดหนึ่งใช้ได้นานนะทุกคน แล้วก็เนื้อเขาอะมันเป็นเนื้อที่เราแบบไม่ค่อยเจอในครีมกันแดด เดี๋ยวจะลองให้ดู ชึบ นี่ เนื้อมันจะมีความครีมครีม มูสมูส แล้วทาไปแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะขาวอย่างนี้ทุกคนแต่ทุกคนจะต้องเกลี่ยพอเกลี่ยเสร็จแล้วอะมันจะทำให้หน้าเราอะขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับดูดิ เนี่ยเนียนแล้วอะ นี่เทียบสองข้างเห็นไหม คือมันขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับทุกคน Amazing มากชอบมาก คือเราอะใช้มาเป็นปีแล้วจริงๆ คือหมดไปแล้วกี่สิบหลอดแบบตัดหลอดมาใช้อ่ะ เออ ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เริ่มทากันโหลด งึบ อืม อุ๊ย เสียงท้องร้องเพิ่งตื่นแล้วก็มาถ่ายเลยทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสี่โมงแล้วจ้า วันนี้เราจะออกไปงานกาชาดกันนะทุกคน งานกาชาดในช่วงสี่โมงไหม วันนี้เราทาเยอะไปอะ แต่แบบไม่เป็นไร เพลินไปหน่อย ปกติเราจะใช้ได้น้อยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเหลือก็มาทาขอบ ความรู้สึกแรกที่ทาไปมันมีความนุ่มๆ มันแบบเป็น texture ที่เราไม่ค่อยได้เจอ แล้วก็ไม่เคยเจอด้วย แล้วก็ชอบเลยดูสิมันแบบมันสว่างขึ้นจากก่อนหน้าเนี่ย แล้วก็แบบเราชอบผิวตัวนี้มาก มันดูแบบสุขภาพนะคะ แต่ว่าใต้ตาต้องกลบอีกทีนะ <laughs> ไม่ไหว โอเค ไปต่อกันที่คอนซีลเลอร์นะคะ นี่ของ The Same เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ อันเนี้ยเราใช้มานานแล้วเหมือนกัน เราใช้รุ่นที่มันเป็นฝาสีดำอ่ะ จนมันเปลี่ยนแบบรุ่นใหม่มาเป็นรุ่นฝาสีชมพูนะคะ ราคาหลักร้อยต้นๆเองทุกคนถูกมาก ปาดไปเลย
ไม่มีเทคนิคอะไรใดๆในการทาใต้ตานะทุกคนก็คือไปไปเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตรงนี้นะคะรอยดำ tap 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 ตรงไหนที่มันแบบเป็นรอยแดงอะไรเงี้ย ทาเข้าไป
ประมาณนี้ทาแค่นี้นะคะ ก็ทำการใช้นิ้ว tap ไปเลย เราก็ดูเป็นคนตื่นขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ได้เท่านี้แล้วทุกคน ว่านอนดึกมาหลายวัน แต่ว่าสำหรับเราก็คือ everyday look ก็โอเคแล้ว ไปต่อกันที่แก้มนะคะ เราใช้ของ La Glace นี่ เป็นแบบ brush เนื้อครีม เราจะทาสีชมพูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยสีแดงอันนี้นะคะ มูสมูสครีมครีม สีชมพู ต่อด้วยสีแดง คือแตะนิดเดียวก็คือติดแล้วทุกคนดูเราใช้น้อยมาก แตะ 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 ใช้แค่นี้เพราะว่าสีเขาแน่นจริง เรียบร้อย แก้ม โอเค ระหว่างที่เราหาแป้งอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาทาลิปมันนะคะ นี่ ของพี่อูนั่นเอง ใช้มาสักพักแล้วยังไม่หมดสักทีทุกคน <laughs> เป็นหลุมนิดหน่อย แล้วก็ทาลิปมันกันก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือทาแป้งนั่นเอง นี่ แป้งของเจ้านางที่ดูไม่ออกแล้วว่าของอะไร เราใช้เบอร์ ซี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ของเจ้านาง อันนี้ก็เป็นลูกรักเหมือนกัน ใช้มาหลายปีแล้วหมดก็ต้องซื้อใหม่ อืมถ้าความเป็นจริงคือเราอะไม่ได้เขียนคิ้ว ไม่ค่อยเขียนคิ้วเท่าไหร่ อีกอย่างตอนนี้ดินสอเขียนคิ้วก็หมดไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะข้ามขั้นตอนในการเขียนคิ้วไป เป็นปัดคิ้วแทนของแคนเมนะคะนี่เบอร์รุ่นหก แต่ว่าตอนที่เราหัวทองเราใช้อีกอันนึง อันนี้ก็ดี อี ทู ดี นะคะ นี่เป็นสีแบบสีอ่อนมากเบอร์ศูนย์ห้านะคะ สีอย่างเงี้ยน้ำตาลทองทองบรอนบรอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราผมเข้มแล้วเราจะมาใช้น้ำตาลเทานะ ปัดตามความรู้สึกมันก็จะแบบเท่าบ้างไม่เท่าบ้างเนอะโอเคโอเคเรามาต่อกันที่ palette ตาแล้วก็ไฮไลท์ดั้งนะคะ เราใช้ของ Tarte นะไฮไลท์ดั้งนะคะ สี่สีนี้หนึ่งสองสามสี่ <coughs> เสียไปเลย ทุกคนนี่เห็นไหม ได้เลยมีมาทาตากันดีกว่านะใช้นิ้วในการแถบสีนะคะ เราจะทาสีนี้ มีความน้ำตาลส้มๆทาเป็น base ตานะ เสร็จแล้วก็ทาใต้ตาด้วย เบลอๆฟุ้งๆก็จะได้ประมาณนี้ ตาดูมีสีอะไรแหละ ต่อไปนะคะ เราก็จะทาสีน้ำตาลขึ้นมานิดนึง สีน้ำตาลข้างล่างอันนี้นะคะ ทาไปช่วงบริเวณหางตา แล้วก็ทำให้มันฟุ้งๆ อย่างนี้นะ แล้วก็ฟุ้งๆ เบลอๆเบลนๆ จะไปทาใต้ตาเหมือนกัน ให้มันเชื่อมกัน ขั้นตอนสีตามีประมาณนี้นะ ต่อไปเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กัน จริงๆเรามีอายไลเนอร์นะทุกคน ถ้าไม่ขี้เกียจก็เขียนอายไลเนอร์ได้ อันนี้เป็นของ Grip ไหมสีเบอร์ เอส สาม นะคะ เราจะชอบมาเขียนตรงนี้ อย่างนี้ สิ่งต่อไปเนี่ยก็คือทำ dolly eye กันนะคะ ตอนนี้อาจจะดูได้ตาแบบโอ้น้ำตาลจังเลย แต่ว่าเราจะมาทำให้น้องเขามีความ dolly eye แบรนด์อะไรไม่รู้ซื้อมาจาก Shopee โอ้โหเห็นไหมเนี่ยทุกคน อ่ะ แดดมาพอดี เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะ แต่ว่าอันนี้คือสีเบอร์ศูนย์ห้า เป็นแบบนี้ สีขาวๆครีมๆทุกคนแดดมา แสงจะเปลี่ยนไหม ไม่เป็นไร ถ้าทำตามแบบนี้นี้ไว้ ต่อไปเราก็ใช้ palette ของ อี ทู ดี นะคะ สีส้ม สีริมสุดนะคะ เป็นสีขาวๆมุกๆ ใช้แป้งของเขาได้เลย แล้วก็ทาย้ำตรงนี้ไปอีกทีนึง ให้มันชัดขึ้น มันจะได้อยู่ได้นานๆ อ๋อ ลืมไปว่า อายไลเนอร์นอกจากจะมาเขียนใต้ตาตรงนี้แล้วจะมาเขียนตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แบบบางๆ แบบผ่านๆ เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม เห็นไหมมันก็จะมีความชัดขึ้นมากกว่าข้างนี้ เป็นการสร้างเงาใต้ตาขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปอายไลเนอร์นะคะ เป็นของ Coslook Dark Brown นะคะ เท่ากันหน่อย ไม่รู้เพราะปกติก็ไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่ ประมาณนี้ สิ่งที่เราจะถ่ายไม่ได้ก็คือตาสองชั้นนั่นเองทุกคน พอติดอันนี้แล้วอะจะทำให้เราดูแบบตาโตขึ้นมาอีก มันจะแบบพึบ เราใช้ของ โอ ดี บี โอ นะคะ น่าจะเบอร์ไซส์ M แล้วก็ใช้กาวติดขนตาของ Coslook นะคะทำให้น้องเขามาติดบนตาเรา อันนี้มันจะเป็นแบบเป็นแผ่น ทาไปเลย เอาเขาขึ้นมา ชึบ แล้วติดตาสองชั้น
เลย
อืม โอเค นี่เห็นไหม ไม่ต้องติดแบบสูงมากนะทุกคน เอาแบบเดียวอะไรเงี้ย ติดทับชั้นตาไปนิดนึง จริงๆนะคือเสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าจะให้มันเต็มกว่านี้ก็คือดัดขนตา แล้วก็ปัดมาสคาร่า แต่ว่าวันนี้ไม่ทำหรอกนะ <laughs> ขี้เกียจนะคะ ใช้มาสคาร่าของอันนี้ มาสคาร่าเขียวในตำนานนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือมาปัดแก้มนะคะ ก็ใช้ของลากราสเหมือนเดิม ชอบที่มันแบบพกพาง่ายนะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้ มีความชมพูบาร์บี้ทาไปเลยบริเวณหน้าแก้ม กลมๆวนๆไป ขั้นตอนสุดท้ายก็คือทาลิปนะคะ ลิปก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าเราก็จะใช้ลิปแล้วแต่วันแบบไม่ซ้ำกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ละวันเราจะใช้ลิปแล้วแต่การแต่งหน้าของวันนี้ วันนี้มีความแบบแดงชมพูอ่อนๆใช่ไหม แล้วก็คอลากราสอีกเหมือนเดิม นี่เบอร์ศูนย์สาม นี่นะคะ Lily by Red อันนี้ก็เป็นลูกรักของเรามาหลายปีแล้วเหมือนกัน คือหมดก็ต้องซื้อใหม่ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ประมาณนี้ เป็นไงบ้างทุกคนก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ชอบกันไหมมีความชมพูใสๆแบบน่ารักน่ารักสุดๆ พอมีใต้ตา Dolly Eye แล้วนี่มีความแบบเกาหลีขึ้นมาอีกสิบระดับหรือเปล่า หรือคิดไปเอง <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะ ใครชอบก็สามารถคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ อยากให้เราแต่งหน้าลุคไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็ปีใหม่แล้วก็ขออวยพรทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานดี การเงินดี ปังปังปังรวย รวยๆนะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในทุกๆวันเลย อยากทำสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกันใน YouTube อีกนะคะฝากผลงานของเราด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย